สวัสดีครับผมหมออมรพลนะครับ ผมเป็นหมอหัวใจทำงานอยู่ที่ประเทศอเมริกา วันนี้จะขอแนะนำว่าหากคุณมีอาการแน่นหน้าอกแบบนี้นะครับผมคุณควรจะต้องหาคุณหมอรักษาโรคหัวใจนะครับผมเพราะคุณอาจจะมีอาการที่บ่งชี้ว่าคุณเป็นโรคหลอดเลือดหัวใจตีบตันหรืออุดตันนะครับผมประการที่หนึ่งก็คือคุณมีอาการแน่นหน้าอก หรือว่าเจ็บหน้าอกตรงกลางนะครับผมจะไม่ใช่อาการปวดแบบปวดแสบนะผมจะเป็นอาการปวดแน่นนะครับ เหมือนกับมีช้างตัวใหญ่มานั่งทับตรงกลางหน้าอกนะครับผมอาการตรงนั้นบางครั้งอาจจะปวดร้าวไปได้ที่คอด้านคอข้างซ้ายนะครับผมแล้วก็ขากรรไกรข้างซ้ายนะครับ แล้วก็แขนข้างซ้าย แล้วก็รักแร้ข้างซ้ายได้นะครับประการที่ 2 ก็คืออาการเหล่านั้นเนี่ยเกิดขึ้นหลังจากที่คุณออกกำลังมากเกินไปนะครับผมออกแรงเกินตัวนะครับผมประการที่ 3 ก็คืออาการเหล่านั้นจะหายไปหลังจากที่คุณหยุดการออกแรงเกินตัวอันนั้นนะครับผมแล้วก็อาการต่างๆ เหล่านี้ถ้าเกิดคุณมีอาการเหนื่อยหอบร่วมด้วยเนี่ยก็ยิ่งบ่งชี้ว่าอาจจะเป็นโรคหลอดเลือดหัวใจอุดตันหรือตีบตันได้นะครับผมควรปรึกษาคุณหมอรักษาโรคหัวใจนะครับผมก็ยังไงก็กรุณาสมัครเป็นสมาชิกของช่อง YouTube นะครับผมแล้วก็สามารถดูคอนเทนต์ต่างๆ ได้อีกในภาษาไทยในช่อง YouTube ของผมนะผมนะครับ ขอบคุณครับ